ในช่วงนี้ก็จะมีทั้งบันทึกภาพทั้งในส่วนกลางนะคะแล้วก็บันทึกภาพในส่วนของ พื้นที่การจัดกิจกรรมค่ะท่านที่สามค่ะเรียนเชิญคุณครูนครนามเทพนะคะคุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านใหม่สารพีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
รับมอบชิ้นที่หนึ่งนะครับเป็นของที่ระลึกนะครับและหนังสือมุทิตาจิตจากสปปเชียงใหม่เขตหกนะครับ ครับและชิ้นที่สองนะครับจะรับมอบใบประกาศเกียรติคุณนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
ค่ะ หลังจากรับมอบเสร็จแล้วจะเรียนเชิญท่านประธานเครือข่ายท่านผู้อำนวยการจักรพันธ์เตปินและผู้เกษียณอายุทั้งสามท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะ จัดภาพนิดหน่อยนะคะ ค่ะตอนนี้ต้องขอบพระคุณทางเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาแม่สอยทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณท่านประธานเครือข่ายและผู้เกษียณอายุราชการทั้งสามท่านด้วยนะคะต่อไปเราจะไปสู่อำเภอแม่แจ่มค่ะ
ครับผมก็เราจะพาทุกท่านนะครับมาที่เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาท่าผาเทพนมนะครับจุดจัดกิจกรรมของเรานะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านม่วงหลวงนะครับ เครือข่ายท่าผาเทพนมนะครับมีผู้เกษียณอายุราชการทั้งหมดห้าท่านนะครับแต่ไปช่วยราชการหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับก็จะได้เรียนเชิญนะครับผู้เกษียณอายุราชการทั้งสี่ท่านเนาะมา รับมอบนะครับของที่ระลึกและใบประกาศเกียรติคุณครับผม โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านบุญส่ง ปีกุลนะครับท่านประธานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาท่าผาเทพนมนะครับเป็นผู้มอบของที่ระลึกและใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เกษียณอายุราชการครับ
ค่ะเรียนเชิญคุณครูท่านแรกนะคะคุณครูศักดิ์ชัยเตียสุวรรณค่ะคุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านผานางค่ะที่จะรับมอบของที่ระลึกจากทางสปปเชียงใหม่เขตหกและใบประกาศเกียรติคุณจากทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ในชิ้น สองก็จะเป็นใบประกาศเกียรติคุณนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะของผู้เกษียณอายุราชการทั้ง ยี่สิบสี่ ท่าน รวมถึงพวกเราทุกคนก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณพ่อนเรศสายตรงนะครับช่างไฟฟ้าระดับชสี่นะครับจากโรงเรียนบ้านผานังนะครับรับมอบของที่ระลึกหนังสือมุทิตาจิตและใบประกาศเกียรติคุณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
ตามด้วยชิ้นที่สองนะคะ ท่านต่อไปเลยนะคะ
ครับท่านต่อไป
เรียนเชิญคุณพ่อฮิรันสุขใจค่ะ ช่างไม้ระดับชสี่โรงเรียนบ้านทับค่ะ ที่จะรับมอบของที่ระลึกและใบประกาศเกียรติคุณค่ะ เรียนเชิญค่ะ เรามีความรู้สึกว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นพื้นที่เดียวกันนะคะ เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราอยู่ห่างกันเลยนะคะ เหมือนกิจกรรมทุกอย่างจะไปพร้อมๆกันนะคะ
และก็จะร่วมแสดงความยินดีและรับชมไปพร้อมๆกันด้วยเช่นกันนะครับลำดับ
ใช่ค่ะ
ที่สี่นะครับเรียนเชิญคุณพ่อไพโรจน์วณีสอนนะครับช่างไม้ระดับชสี่นะครับจากโรงเรียนบ้านม่วงหลวงนะครับรับมอบของที่ระลึกและหนังสือมุทิตาจิตนะครับและใบประกาศเกียรติคุณนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้น